อ้าวหวัดดี
หล่อนเป็นใคร
ใคร
ผู้หญิงขี้เหร่ที่ออกจากบ้านของคุณและขับรถคุณไงเล่า
เรื่องแรกหล่อนไม่ได้ขี้เหร่เรื่องที่สองนั่นคือผมเอง
อะไรนะ
เรื่องไม่ได้ซับซ้อนเลย ทีน่าเข้าโรงเรียนเสริมสวยแต่แดฟฟี่ทำการบ้านให้เธอผมเลยสวมวิกเป็นหุ่นให้เขาตัดตอนนั้นผมนึกได้พอดีว่าไปเรียนเต้นรำสายแล้วก็สัญญากับพอกกี้เอาไว้ด้วย
คุณคิดว่าฉันโง่แค่ไหนกันยะ ฉันจะคอยจับตาดูคุณ ได้ยินไหม ฉันจะจับตาดูคุณให้เหมือนเหยี่ยวเลย ฉัน จับตาคุณอยู่นะ เอา โถ่เอ้ย หน่อยนี่ ระวังให้ดีเหอะ
บัก ไม่อยากจะบอกว่ามีใครไม่รู้เข้ามาอยู่ในรูของฉัน
นายพูดเรื่องอะไรอ่ะ
เนยของฉันมีคนมาจัดระเบียบเนยแยกตามสีและกลิ่นอย่างเป็นระบบดีวีดีด้วยจัดเป็นหมวดหมู่ตามประเภทวันที่ออกฉายและวันที่ทำตลาดด้วยละ รู้ไหมมันถูกจัดเรียงไว้เป็นระเบียบมากที่สุดเลยอะ
เขาเข้าไปในนั้นได้ยังไง
ใคร
พอกี้
ฝีมือพอกี้เหรอโอ้ฉันคงต้องคุยกับเขาซะแล้ว
ไม่มีอะไรเหรอ
จะบอกให้นะ ฉันชอบที่นายจัดระบบบ้านฉันทุกอย่างเป็นระบบเยี่ยมสุดๆไปเลย
อ๋อฉันดีใจที่นายชอบนะแล้วเราดูผลงานฉันตอนจัดโปรเก็บรถของบัคซี่
ไม่นะ ฉันหมายถึง นายทำอะไรตั้งมากมายนายทำบ้านของสปีดี้หมดแล้วอย่างนั้นเหรอ
มีอะไรต้องทำอีกตอนนี้บ้านฉัน perfect
ถ้างั้น ที่ร้านพิซซ่าริบ้าล่ะ
ฮะ
ฉันยินดีที่จะดูว่าจะจัดระบบอะไรที่ร้านนายได้บ้างนะขอเอาของพวกนี้ไปเก็บก่อนแล้วเราไปดูด้วยกัน
ขอบใจนะบัก
ไม่ต้องขอบใจนายน่ะ
โอ้เพื่อนนายมีเพลงเลเก้เยอะเลยนี่
เห็นอะไรหรือยัง
ยังไม่เจอยังไม่เห็น
ขุดต่อไปเพื่อนๆกำลังขุดกำลังขุด
ได้จริงๆยาย
พอถึงมื้อเที่ยงเราคงจะอยู่คนละซีกโลก
นายคิดว่าจะเจออะไรอ่ะ
อย่ามัวแต่คุยซิลเวสเตอร์เราอาจจะเจออะไรบางอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้นะ อะไรที่แปลกแล้วก็ใหม่ได้มะ
สิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น
มันจะเป็นอะไรก็ตามมันน่าจะเป็น พวกนายรู้สึกเหมือนมีใครมองไหม
อาจจะอยู่ข้างหลังนายก็ได้
หวัดดี มีอะไรเหรอ
เขาเป็นใครอะป๊า
ไม่เคยเห็นมาก่อนน่ะ
เขาต้องการอะไร
เข้ามาทำไมอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่เขาจะไปอ่ะ
สวัสดีฉันแทส
ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
เขาคงคิดว่าเขาดีเกินไปที่จะพูดกับเราก็ได้
บางทีถ้าเราทำเหมือนไม่มีเขาอยู่เขาก็จะไม่อยู่นะ
คิดดีนี่ซิลเวสเตอร์นายแกล้งไม่เห็นเขา เขายังอยู่เปล่า
ยังอยู่
ไปยัง
ยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ
แล้วเราจะเอายังไงกันนะ
ถามว่าเรามาคุยแผนสองกันดีกว่านะ
ยังมีแผนสองด้วยเหรอ
เปล่าแต่ถ้าเราคุยกันมันก็น่าจะเหมาะนะ
หยุดก่อนไอ้หนูนั่นไม่ใช่ของนายของเขา